ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูกันว่าหนึ่งในปืนพกที่มีคนรอคอยมากที่สุดแห่งปี SIG Sauer P สามร้อยหกสิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นั้นเป็นอย่างไรบ้างปืนกระบอกนี้ถือเป็นรุ่นยอดนิยมในหมู่ผู้ที่พกซ่อนตัวมาตั้งแต่เปิดตัว และในรุ่นล่าสุดนี้ SIG ได้ยกระดับทุกสิ่งที่ผู้ใช้ชื่นชอบให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนของตระกูล P สามร้อยหกสิบห้า มานานหรือเพิ่งมองหาปืนพกประจำวันรุ่นที่ไว้ใจได้ บอกเลยว่าห้ามพลาดเพราะเราจะพาไปดูทั้งดีไซน์ภายนอก ประสิทธิภาพจุดเด่นเฉพาะตัวราคาและสรุปสุดท้ายว่าปืนรุ่นนี้คู่ควรกับการอยู่ในคอลเลกชันของคุณหรือไม่ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก SIG Sauer P สามร้อยหกสิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ของความกระทัดรัดและทันสมัยไว้อย่างครบถ้วน แต่เพิ่มการอัปเกรดให้หรูหราและลงตัวมากขึ้น โครงปืนได้รับการปรับให้มีมุมจับที่เป็นธรรมชาติกว่าเดิม เพื่อให้จับได้ถนัดและควบคุมง่ายเมื่อยิง ตัวโครงโพลิเมอร์ถูกออกแบบให้มีพื้นผิวที่หยาบขึ้น ช่วยให้จับได้มั่นใจแม้ในสภาพแวดล้อมเปียกหรือใส่ถุงมือ SIG ยังได้ปรับดีไซน์ทางสรีรศาสตร์เล็กน้อย เช่นการเว้าช่วงโครงไกและการขยายส่วนท้ายของโครงปืน เพื่อช่วยลดแรง recoil และป้องกันนิ้วโดนสไลด์ขณะยิง ส่วนสไลด์ด้านนบมีร่องลึกขึ้นทั้งด้านหน้าและหลัง ทำให้การเช็คกระสุนหรือขึ้นลำทำได้ง่ายและมั่นใจมากขึ้น ภาพรวมยังคงความเป็น P สามร้อยหกสิบห้า อย่างชัดเจนแต่ให้ความรู้สึกเฉียบและลุยมากกว่าเดิม รุ่นนี้ยังมาพร้อมสไลด์ที่รองรับ ติดกล้องเล็งจุดแดง Optic Ready จากโรงงานทำให้คุณสามารถติดตั้งกล้องเล็งแบบ Micro Red Dot ได้ทันทีโดยไม่ต้องปรับแต่งเพิ่มเติม และเมื่อรวมกับศูนย์เล็ง X-Ray สาม แบบกลางวัน กลางคืนรุ่นอัปเกรดของ SIG ก็มั่นใจได้เลยว่าคุณจะเล็งเป้าได้ชัดเจนในทุกสภาพแสง ในด้านประสิทธิภาพ P สามร้อยหกสิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงโดดเด่นเกินขนาดตัวแม้จะเป็นปืนพกขนาดกระทัดรัดแต่ยังคงใช้กระสุน เก้า มิลลิเมตร ที่ให้สมดุลระหว่างแรง recoil ที่ควบคุมได้และพลังหยุดยั้งที่ ดี SIG ได้ปรับจูนชุดไกให้ลื่นขึ้นมีจังหวะหักไกที่คมและ reset สั้นลง ทำให้ยิงต่อเนื่องได้เร็วและแม่นยำขึ้น ระบบสปริง recoil ได้รับการออกแบบใหม่ ช่วยให้แรง recoil นุ่มนวลกว่าเดิม โดยเฉพาะเมื่อยิงติดต่อกันหลายแมกกาซีน ความเชื่อถือได้ยังคงยอดเยี่ยมตามมาตรฐาน SIG ยิงได้กับกระสุนหลากหลายชนิดโดยไม่มีปัญหา ตัวปืนมีขนาดเล็กเหมาะกับการพกซ่อน แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือยังคงควบคุมได้ดีเยี่ยมแม้ในจังหวะยิงเร็ว การดีดปากกระบอกต่ำและการควบคุมทิศทางยิงทำได้ง่าย ทำให้เหมาะทั้งสำหรับการฝึกซ้อมที่สนามยิงปืนและการป้องกันตัวในชีวิตจริง พูดถึงจุดขายเฉพาะตัว P สามร้อยหกสิบห้า รุ่นนี้ยังคงนิยามใหม่ให้กับคำว่า ปืนพกซ่อนตัว รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมความจุแมกกาซีนที่น่าทึ่ง สิบ นัดในแมกกาซีนแบบราบและสามารถอัปเกรดเป็น สิบสอง หรือ สิบห้า นัดได้ซึ่งเทียบเท่ากับปืนขนาดใหญ่แต่ในร่างที่เล็กกว่า การที่รุ่นนี้รองรับการติดกล้องเล็งเป็นมาตรฐานถือเป็นข้อดีอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในยุคที่ Red Dot กำลังกลายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของปืนพกป้องกันตัว อีกหนึ่งจุดเด่นคือความ modular ขององค์การออกแบบผู้ใช้สามารถเปลี่ยนชุดโครงสไลด์หรือชุดไกได้ตามต้องการทำให้ปรับแต่งได้อย่างอิสระ SIG ยังได้เพิ่มการป้องกันสนิมให้ดียิ่งขึ้นทั้งบนสไลด์และลำกล้องทำให้ทนทานต่อการใช้งานทุกวันมากขึ้น และแน่นอนว่ามีรางเสริมสำหรับติดไฟฉายหรือเลเซอร์ โดยไม่ทำให้ปืนหนาหรือพกยาก ในด้านราคา SIG Sauer P สามร้อยหกสิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ในระดับที่เหมาะสมกับปืนพกพรีเมียมสำหรับการพกซ่อน ราคาขายปลีกโดยทั่วไปอยู่ที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งสไลด์พร้อมติดกล้องเล็งศูนย์เล็งกลางวัน กลางคืนไกอัปเกรดและความเชื่อถือได้ของ SIG ถือว่าคุ้มค่ามากกับประสิทธิภาพที่ให้มา แม้จะไม่ใช่ปืนพกขนาดจิ๋วที่ราคาถูกที่สุดในตลาด แต่คุณกำลังจ่ายเพื่อคุณภาพงานวิศวกรรมที่แม่นยำและความมั่นใจสูงสุด สรุปแล้ว SIG Sauer P สามร้อยหกสิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คืออีกหนึ่งผลงานสุดยอดจาก SIG ที่ยกระดับตำนานนี้ให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ทั้งในด้านการออกแบบที่สบายมือ ระบบเล็งที่รองรับ Red Dot ความจุสูง และความน่าเชื่อถือไร้ที่ติหากคุณกำลังมองหาปืนพกซ่อนตัวที่ทั้งทนทาน ยิงแม่นและพกง่ายรุ่นนี้ควรอยู่ในอันดับต้นๆของรายการแน่นอนขอบคุณที่รับชมครับหากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากเราแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ